คลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการใช้ฟังก์ชัน Scan Tone นะครับของ icom IC86FX นะครับซึ่งเคสตัวอย่างในวันนี้นะครับเราจะเป็นการจูนร่วมนะครับเข้ากับ hytera TF418 นะครับซึ่งมีค่าโทนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งค่าโทนตัวนี้นะครับให้มันยากขึ้นนะครับเป็นที่โทน 20 หลังจากนั้นนะครับเราจะใช้ฟังก์ชัน Scan Tone นะครับของ icom IC86FX นะครับสแกนหาค่าโทน 20 นี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ให้มาตั้งช่องให้เป็นช่องเดียวกันก่อนนะครับก็คือช่อง 8 เหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับกด F3 นะครับ จะเป็นการหาค่าโทนนะครับซึ่ง hytera ตัวนี้นะครับจะต้องส่งสัญญาณนะครับตลอดนะครับระหว่างที่เราสแกนค่าโทนนะครับ ตัวเลขจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยู่ที่ตรงไหนนะครับก็นั่นก็คือค่าโทนนั้นนะครับในที่นี้ก็คือ 131.8 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ วิธีการตั้งโทนตัวนี้นะครับของ icom นะครับให้กด F มุมซ้าย 1 ครั้งนะครับฟังก์ชัน F ตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วกดเลข1นะครับ กด F อีก 1 ครั้งนะครับแล้วไปเลข1นะครับให้เป็นรูปลำโพงนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ตั้งค่าโทนให้กดดอกจันตรงนี้นะครับ F8 นะครับเป็น RT นะครับให้เราเลือกเป็นที่ CT นะครับตั้งค่าโทนเมื่อกี้นะครับเป็น 131.8 นะครับหลังจากนั้น กด ENT นะครับยืนยันนะครับมาทดสอบกันนะครับ ทดสอบ 1 2 3 ทดสอบ 1 2 3 เห็นไหมครับว่าจูนกันได้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ฟังก์ชัน Scan Tone ของ icom IC86FX นะครับ